If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า ข่าวแรกของเช้านี้นะครับ สัญญาบอกว่าเห็นเงาเชสและ อาร์ วี พี ในตัวของโอเดการ์ดนะครับบักการีสัญญานะครับ อดีตแข้งของอาร์เซนอลกล่าวว่าแข้งรุ่นน้องอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดทำให้เขานึกถึงเชสฟาเบกันและโรบินฟานเพอร์ซี่นะครับ โอเดการ์ดนะครับได้รับตำแหน่งกัปตันทีมของปืนใหญ่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังอเลซองเดลากาเซตบอกลาเอมิเรตสเตเดียมไปนะครับ โดยทีมปืนใหญ่นะครับสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้ โดยตอนนี้พวกเขาครองตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกนำอันดับสองอย่างแมนซิตี้อยู่ ห้า คะแนนนะครับ สัญญากล่าวชื่นชมผลงานของอดีตต้นสังกัดพร้อมเปิดเผยว่าโอเดการ์ดนะครับทำให้เขานึกถึงอดีตแข้งอย่างฟาเบกัสและฟานเพอร์ซี่นะครับ ผมอยากจะเล่นให้ทีมชุดนี้เพราะมันทำให้ผมนึกถึงตอนเพิ่งย้ายมาอยู่กับทีมใหม่ๆ แต่ตอนนี้ได้สัมผัสบรรยากาศของเอมิเรตสเตเดียมที่มีแฟนบอลเต็มสนามมากกว่า เขากล่าวกับมิดไนท์นะครับ มาร์ตินโอเดการ์ดทำให้ผมนึกถึงเชสฟาเบกัส เขามีคุณภาพไม่ต่างกันเลย แต่โอเดการ์ดก็มีเทคนิคแบบโรบินพานเฟอร์ซี่ด้วย ทีมนี้ยอดเยี่ยมมากๆ ทั้งโค้ชแฟนบอลและความทุ่มเทของนักเตะต่างก็เป็นเหตุผลที่อาร์เซนอลพัฒนาขึ้นจากซีซั่นก่อน นักเตะทุ่มเทกันสุดๆ ทุกสิ่งที่พวกเขาทำเพื่อกันและกัน การเล่นเกมรุกและเกมรับไปด้วยกัน พวกเขา enjoy กับฟุตบอลและเล่นด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า มันยอดเยี่ยมมากที่ได้เห็นอาร์เซนอลกลับสู่จุดสูงสุดอีกครั้ง ผมรักนักเตะทุกคน มาร์ตินโอเดการ์ดถูกตั้งความหวังไว้สูงมาก หลังมาจากอะคาเดมี่ของเรอัลมาดริด ไม่มีใครคาดคิดว่าพวกเขาจะทำได้ดีขนาดนี้ และแสดงความเป็นผู้ใหญ่ด้วยวัยแค่นี้ พวกเขาแข็งแกร่งทั้งในและนอกสนาม บรรยากาศในทีมกำลังยอดเยี่ยม ข่าวต่อมานะครับ เอาแน่นะครับ ตัวแทนสองรุ่นใหญ่ในระยะยาว อาร์เตต้าวางดิแคนไรท์เป้าหมายซัมเมอร์หน้านะครับ สตีฟคลีนักข่าวอาวุโสของสื่อเดอะทรานเฟอร์เอ็กชแนนรายงานล่าสุดว่าทีมปืนใหญ่มีการวางแผนเสริมทีมสำคัญนะครับในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม คือผู้เล่นในตำแหน่งกองกลาง ซึ่งพวกเขามีการพิจารณาจากการที่ผู้เล่นตัวหลักอย่างกานิชาก้าและโทมัสปาเตนนั้นนะครับกำลังจะมีอายุครบ สามสิบเอ็ด ปีและ สามสิบ ปีในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ จึงจำเป็นต้องเสริมผู้เล่นระดับท็อปเข้ามารอทดแทนในระยะยาว โดยชื่อของดีแคนไรท์นะครับกองกลางตัวรับชาวอังกฤษวัย ยี่สิบสาม ปีของเวสต์แฮม คือหนึ่งในเป้าหมายที่สำคัญและมีการติดต่อสอบถามในเบื้องต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข่าวต่อมานะครับดีลมูดิกกำลังสะดุดนะครับแต่ดีลของฟิลิกกำลังไปได้สวยดาเมเชส นักข่าวชื่อดังและกูรูตลาดซื้อขายนักเตะที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษของสื่อสกายสปอร์ตนะครับรายงานล่าสุดว่าทีมอาร์เซนอลกำลังเพลิดเพลินกับการเจรจายืมตัวเจาฟิลิกกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสวัย ยี่สิบสาม ปีของแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีมนะครับ โดยที่แหล่งข่าวระบุว่าทีมอาร์เซนอลมีการเจรจาเชิงบวกกับฮอร์เก้เมนเดส เอเย่นต์ส่วนตัวของเจาฟิลิกรวมไปถึงทีมตาหมีด้วยนะครับ ข่าวต่อมานะครับ feedback จากดีลของแอนโทนีนะครับมูดิกค่าตัว over rate นะครับเพราะว่าแมนยู สื่ออย่าง เอ เอฟ ซี อาร์เมเดนนะครับแหล่งข่าวที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นแหล่งข่าววงในของสโมสรฟุตบอลอาร์เซนอล โพสต์ทวิตเตอร์ล่าสุดได้วิจารณ์เกี่ยวกับกรณีที่ผู้บริหารของชัคตาร์โดเนตออกมายืนยันอีกครั้งว่าต้องการค่าตัวมิคเฮโรโมดิกอยู่ในระดับดีลแอนโทนีหนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับที่แมนยูทุ่มเงินคว้าตัวมาร่วมทีมในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับสโมสรแมนยูทำลายตลาดด้วยการซื้อแอนโทนีหนึ่งร้อยล้านยูโรเดี๋ยวนี้มันกลับกลายเป็นเรื่องดูตลกสำหรับแฟนบอลและสโมสรฟุตบอลที่อ้างถึงดีลนี้ข่าวต่อมานะครับเผยว่าปืนคิดถอนตัวดิวมูดิกนะครับหลังมีทีมรุมจีบเยอะทีมปืนใหญ่นะครับจะไม่ประมูลแข่งกับทีมอื่นๆเพื่อชิงตัวมิคเฮโรโมดิกปีกสังกัดชัคตาร์โดเนตนะครับ แข้งวัยยี่สิบสองปีตกเป็นข่าวกับปืนใหญ่มาพักใหญ่แล้วและเขาก็แสดงท่าทีชัดเจนมาตลอดว่าต้องการย้ายไปค้าแข้งที่เอมิเรตส์สเตเดียม ก่อนหน้านี้นะครับมีรายงานว่าทีมอาร์เซนอลถูกปฏิเสธข้อเสนอไปแล้วสองครั้งโดยชัคตาร์ยืนยันว่าพวกเขาต้องการค่าตัวสูงถึงแปดสิบห้าล้านปอนด์ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับดาริโอเซอร์นานะครับผู้อำนวยการกีฬาของชัคตาร์ยังไปปรากฏตัวที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ท่ามกลางกระแสข่าวว่าเชลซีต้องการปาดหน้าคว้าตัวมูดิก ซี บี เอส Sport นะครับรายงานข่าวว่าชัคตาร์พยายามสร้างการแข่งขันในศึกคว้าตัวมูดิก แต่ทีมปืนใหญ่ไม่คิดจะประมูลแข่งกับทีมปรับร่วมเมืองนะครับ เจมเบนนะครับเปิดเผยว่าตอนนี้ยังไม่มีการเจรจาที่คืบหน้าแต่ทีมอาร์เซนอลก็ยังไม่ได้ยุติความสนใจในตัวของโมดิกแม้สื่อหลายสำนักรายงานว่าพวกเขาอาจจะถอนตัวหากต้องแข่งขัน ซีซั่นนี้นะครับโมดิกลงเล่นไปแล้วสิบแปดนัดในลีกสูงสุดของยูเครนโดยซัดไปแล้วสิบประตูและแปดแอสซิสต์นะครับข่าวต่อมานะครับไม่เอาแล้วนะครับปืนใหญ่เตรียมเทติเลมันหลังมีเป้าหมายใหม่ ทีมอาร์เซนอลนะครับกำลังลดความสนใจเซ็นสัญญายูริติเลมันกองกลางของเลสเตอร์ซิตี้แล้วนะครับหลังมีเป้าหมายรายอื่นที่มากกว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลานี้กำลังลดความสนใจในการคว้าตัวยูริติเลมันกองกลางตัวเก่งของเลสเตอร์ซิตี้คู่แข่งในลีกเดียวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังทีมกำลังหานักเตะรายอื่นมาเสริมทัพโดยจะเน้นไปทางแดนหน้าเสียมากกว่านะครับ ทัพปืนใหญ่นะครับตกเป็นข่าวกับเตเลมันที่กำลังจะหมดสัญญาหลังจบซีซั่นนี้มานานหลายเดือนแล้วโดยพวกเขามีแผนที่ต้องการเซ็นกองกลางทัพจิ้งจอกสยามนะครับมาร่วมทัพตอนซัมเมอร์และตกเป็นข่าวอย่างหนักอีกครั้งในตลาดนักเตะปีใหม่นี้เนื่องจากเพราะเตเลมันเหลือสัญญาอีกไม่ถึงหกเดือนซึ่งทำให้ตอนนี้ตัวเขาเองสามารถเจรจาและตกลงย้ายสังกัดไปค้าแข้งในต่างแดนล่วงหน้าได้แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าหากมีสโมสรไหนอยากได้เขาไปร่วมทัพเดือนมกราคมนี้ก็อาจจ่ายเงินแสนถูกแลกกับลายเซ็นเขาได้เช่นกัน โดยทางนี้นะครับทางเชลซีก็แสดงความสนใจในการคว้าตัวเตเลมันมาร่วมทัพในขณะที่ตัวนักเตะก็มีออปชั่นย้ายไปลาลิก้าที่มีหลายสโมสรสนใจเช่นกัน แต่ถึงอย่างนั้นนะครับทีมปืนใหญ่ก็ได้ยืนยันแล้วว่าไม่ได้อยากเซ็นเขามาเสริมทัพแล้วเพราะหันไปทุ่มเทกับการคว้ากองหน้ารายใหม่มากกว่านะครับหลังจากที่ต้องเสียกาเบรียลเชซุสที่บาดเจ็บหนักไปก่อนหน้านี้แทนนะครับข่าวต่อมานะครับโฮดิ้งได้เผยว่าลากาแนะอยู่ปืนสู้ต่อนะครับรอมโฮดิ้งนะครับปากาลังของอาร์เซนอลเปิดใจว่ายอมรับคำแนะนำจากอดีตทีมเมทอย่างอเลซองเดลากาเซตนะครับให้อดทนแย่งตำแหน่งในทีมเอมิเรตส์สเตเดียมต่อไปแม้สถานะตอนนี้คือสำรองถาวรแข้งผู้ดีนะครับได้ลงเล่นแค่ สิบสอง นัดในซีซั่นนี้ส่วนหนึ่งเพราะการแจ้งเกิดของวิลเลียมซาลิบาซึ่งกลับจากให้มาร์เซย์ยืมใช้งานนะครับอย่างไรก็ตามแม้ใจท้อแต่โฮดิ้งก็ได้กำลังใจดีๆจากลากาเซตซึ่งปัจจุบันสังกัดโอลิมปิกลียงว่าอยากเห็นแข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรอโอกาสไปก่อน เมื่อ สองถึงสาม เดือนก่อนแกส่งข้อความมาหาบอกให้หาความสุขจากสังกัดอาร์เซนอลเพราะมันมีคุณค่ามากกว่าไปอยู่ที่อื่นหลายเท่าการเปิดปากผ่านเว็บไซต์ทางการของสโมสรนะครับแกบอกให้อยู่กับสโมสรต่อไปหากยังสามารถเพราะสนามหญ้าบ้านคนอื่นก็อาจไม่ได้เขียวกว่าบ้านเราเท่าไหร่สนุกที่ทีมอาร์เซนอลต่อไปมันคือสิ่งที่ดีมากเมื่อได้ยินอะไรแบบนั้นจากปากศิษย์เก่าที่ไปเล่นสโมสรอื่น ลากาเซตคืออดีตกัปตันอาร์เซนอลนะครับมีอิทธิพลในห้องแต่งตัวโดยอาศัยการสนับสนุนจากแข้งท้องถิ่นโฮดิ้งดังนั้นทั้งคู่จึงสนิทกันมากนะครับข่าวต่อมานะครับเรพาเลอร์นะครับอดีตมิดฟิลด์ของอาร์เซนอลออกมาวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มอันย่ำแย่ของปีแอร์ เอเมริกโอบามยองดาวยิงชาวกาบองนะครับว่าสตาร์รายนี้ดูไม่ได้มีความกระหายในการล่าประตูและความกระตือรือร้นจนกลายเป็นปัญหาของการผลิตสกอร์ของทีมเชลซีนะครับ อย่างที่ทราบกันว่าทัพสิงห์บลูนะครับเพิ่งเปิดบ้านแพ้ให้กับทีมเรือใบสีฟ้าศูนย์ต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับโดยตัวของโอบามยองได้ลงเล่นไป หกสิบสาม นาทีแต่ไม่สามารถสร้างผลงานได้เลย ทำให้จนถึงตอนนี้ดาวเตะชาวกาบองที่เพิ่งย้ายจากบาร์ซ่าด้วยค่าตัว สิบสอง ล้านยูโรนะครับเพิ่งทำประตูให้กับทัพสิงห์บลูไปเพียงแค่ สาม ประตูจากการลงสนาม สิบ เกมรวมทุกรายการ เขาแค่ดูเหมือนไม่สนใจนั่นคือปัญหาใหญ่ที่คุณมีพาเลอร์เก่ากับทอล์กสปอร์ตนะครับ นับตั้งแต่ยุคของด็อกบาเมื่อหลายปีก่อนหรืออย่างฮัสเซลเบงผู้เล่นแบบนั้นสำหรับเชลซีนักเตะหมายเลขเก้าที่พวกเขามีแบบลูกากูอย่างนี้นะหรือ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางการเล่นของพวกเขาและมันเหมือนไม่เหมาะสำหรับพวกเขาแต่แน่นอนว่าพวกเขากำลังยากลำบากอย่างมากสำหรับดาวซันโวที่แท้จริงผมจะมองไปที่กองหน้ามากกว่าสำหรับเชลซีโอบามยองลงมาเขาดูไม่เหมือนนักเตะคนเดิมสำหรับผมเขาดูเหมือนไม่สนุกกับการเล่นฟุตบอลเขาไม่ได้วิ่งและไม่ได้อยู่ในเกมจริงๆเลยข่าวต่อมานะครับไม่สนปืนใหญ่นะครับสปอร์ตอ้างว่าเดอปายสนย้ายกลับรังผีมากกว่านะครับสปอร์ตนะครับสื่อเจ้าดังของสเปนรายงานข่าวว่าเมมฟิสเดอปายกองหน้าของบาร์ซ่าสนใจที่จะย้ายกลับมาอยู่กับแมนยูอีกครั้งนะครับ กองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์แทบไม่ได้รับโอกาสลงสนามลงเล่นให้กับเจ้าบุญทุ่มในซีซั่นนี้เลยนะครับหลังจากการมาของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้โดยลงเล่นไปเพียงแค่สี่เกมรวมสองร้อยหกนาทีเท่านั้นทำได้หนึ่งประตู ด้วยสัญญาที่เหลือจนถึงช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้นทำให้ทางบาร์ซ่าหวังที่จะปล่อยตัวออกไปในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ ซึ่งทางดิแอตแลนติกนะครับอ้างว่ามีการเจรจาเกี่ยวกับการย้ายกลับมาสู่รั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้ง ล่าสุดนะครับทางสปอร์ตสื่อเจ้าดังของแดนกระทิงเผยว่าทางเดอปายสนใจที่จะกลับไปอยู่กับปีศาจแดงมากกว่าปืนใหญ่นะครับ ในขณะที่ทีมดังแห่งอังกฤษกำลังพิจารณาเรื่องการยืมซูเอาเฟลิกซ์ของแอตมาดริด เดอปายนะครับเคยมาเล่นให้กับแมนยูในปี สองพันสิบห้า แต่สุดท้ายผลงานไม่เข้าเป้าจนโดนปล่อยตัวออกจากทีมในปี สองพันสิบเจ็ด โดยลงสนามให้กับทีมไป ห้าสิบสาม เกมทำได้ เจ็ด ประตูกับ หก แอสซิสต์